ใครเป็นเส้นเลือดตีบแตกตัน มีอาการแขนขาอ่อนล้าอ่อนแรง มือกำไม่ได้บ้างคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะพาทุกคนไปทำเครื่องดื่มทะลวงผนังหลอดเลือด แนะนำให้ดื่มตอนเช้าตื่นมาท้องว่างๆโล่งๆนะคะทำดื่ม 15 นาที 1 แก้ว 1 ชั่วโมงให้ได้ 4 แก้วนะคะจะพาทุกคนนะคะ เข้ามาข้างๆครัวของอาจารย์ มาดูกันนะคะว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ อาจารย์ใช้มะนาว 2 ลูกเลย แล้วก็มีน้ำผึ้งด้วยนะคะ นี่แก้วน้ำชาแก้วใหญ่แบบนี้เลย ดื่มแก้วแบบนี้นะคะ 4 แก้วใน 1 ชั่วโมง ใส่ทุกอย่างค่ะ อัญชันหน่อยนึงนะคะ มัลเบอรี่ใส่ไปนะคะ แล้วก็กุหลาบใส่ไป มะนาวบีบไปค่ะ 2 ลูกเลย สูตรนี้เนี่ยอาจารย์แนะนำหลายคนนะ ที่มีปัญหาเส้นเลือดตีบแตกตันนะคะ อ่อนล้าอ่อนแรง แขนขาไม่มีแรงมือกำไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่งเป็นนะ เป็นมา 5 6 ปี 9 ปี 10 ปีทำดื่มเลยค่ะนะ ต้องเปลี่ยนตัวเองนะ แล้วก็เปลี่ยนอาหารด้วย น้ำสำคัญมากๆเลย แล้วเราก็มากดน้ำร้อนใส่ ถ้าอยากจะหวานนิดนึงนะคะ ก็ใส่น้ำผึ้งนะมือถ่ายทำคนเดียวมันก็โยกเป็นโยกหน่อยนึงนะคะ รักตัวเองต้องดูแลตัวเองอ่ะปิดไว้นะคะ ในระหว่างนี้ไปดูกันว่าอาจารย์จะพาไปทำอะไรอีก และในระหว่างที่เรากำลังรอชาอุ่นๆของเรานะคะ อาจารย์จะพาทุกคนมาดูเครื่องดื่มอีกอันหนึ่งนั่นก็คือนี่ค่ะ น้ำสมุนไพรคาวตองเทพาดลดื่มไปเลย ทานง่ายนะคะ แล้วตามด้วยน้ำเปล่าอุณหภูมิห้อง1แก้ว น้ำสมุนไพรคาวตองนะคะ ขวดเนี้ยขวดใหญ่ปริมาณ 750 ml ใครที่เป็นเส้นเลือดตีบแตกตันที่มีอาการเหมือนที่อาจารย์บอกนะคะ ดื่มตอนเช้า1ครั้งก่อนนอน1ครั้ง แขนขาทุกคนจะกลับมามีแรงนะคะ เป็นกล่องเขาสีม่วงนะคะ ทุกคนกล่องใหญ่เบ้อเริ่มเลย กล่องนี้ทานได้นานมาก หน้าที่ของเขาก็คือไปล้าง ไปล้วง ไปทะลวง ไปสลาย ไขมันที่เกาะอยู่ที่ผนังหลอดเลือด ผังผืดที่เกาะอยู่ตามเส้นเอ็น และล้างของเสียออกมาจากร่างกาย คนที่ทำตามอาจารย์เชื่ออาจารย์นะคะ เปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค การดื่มน้ำดื่มน้ำให้มากขึ้น โยนไม้เท้าทิ้งคนแล้วคนเล่า คนต่อไปนะคะที่จะโยนไม้เท้าทิ้งนะคะ เป็นคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าคิดว่าอยากจะโยนไม้เท้าทิ้ง อยากจะมีแขนขาที่มีแรงมีกำลังมือหยิบจับได้ โทรมาหาอาจารย์นะคะ อ้อที่สำคัญทานสมุนไพรกับอาจารย์อย่างน้อยๆอยู่กับอาจารย์ 3-6 เดือนนะคะ ทานสมุนไพรอาจารย์ต้องอัปเดตกับอาจารย์ทุกวัน อาจารย์มีกลุ่มไลน์นะคะ ที่จะอัปเดตกันทุกวัน อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากหายอยากแข็งแรงนะคะ โทรหาอาจารย์ 0989468950 อาจารย์รอทุกคนอยู่นะคะ อาจารย์ภัทรวดีศรีน้ำอ้อมค่ะ อาจารย์ทำยาช่วยคนนะ โทรมานะคะ ดื่มให้หมดนะคะ แล้วก็แช่ไว้นะคะ อีก 15 นาทีมาดื่มต่อ เช้าเช้าหนึ่งก็ให้ได้ 4 แก้ว และนี่นะคะก็คือน้ำที่อาจารย์เตรียมไว้นะคะ วันนี้ทั้งวันต้องดื่มน้ำให้ได้อีก 2 ลิตรนะ และนี่ก็เป็นเครื่องดื่มนะคะ ที่ทำให้หลอดเลือดเราสะอาดนะคะ มีน้ำตอนเช้าน้ำร้อนนะ1 ลิตร แล้วก็น้ำธรรมดาอุณหภูมิห้องอีก 2 ลิตรนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำสมุนไพรคาวตองเทพดลขวดนี้ค่ะ ปริมาณ 750 ml ทานได้นานมากๆ อยู่กับอาจารย์ทานสมุนไพรอาจารย์อาจารย์ปรับโดสให้มีกลุ่มไลน์ที่จะอัปเดตอาการกันดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ